อ่ะคุณผู้ชมครับพูดถึงในเรื่องของการค้าชายแดนต่างๆนะในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างของเราเนี่ยนะครับแน่นอนว่าอยู่ที่จังหวัดตาก
ค่ะ
ที่อำเภอแม่สอดที่เป็นเขต่การค้าชายแดนกันอยู่นะครับที่นั่นก็มีเศรษฐกิจหมุนเวียนกันดีเหลือเกินครับนอกจากในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วเขายังมีเขาเรียกว่าผลไม้เนาะเพื่อสุขภาพเป็นผลไม้ที่เขาบอกว่ารับประทานไปแล้วเนี่ยมันมีไขมันดี
ใช ค่ะ อ่า
ไปต่อสู้กับไขมันเลวแล้วก็โอ้โหเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ได้รับความนิยมมากๆและแหล่งปลูกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างที่สำคัญเลยนะฮะก็คือที่จังหวัดตากนี่แหละ
นี่
แล้วพูดถึงอะโวคาโด
อะโวคาโดนั่นเองค่ะ
อืมนะครับคุณกินไหมอะโวคาโด
ไม่ค่อยค่ะ
อ่ะหลายคน
ไม่ค่อยถูกกับของมีประโยชน์
<laughs> คือจริงๆอะโวคาโดเนี่ยถ้าเกิดใครที่ ไม่คือบางคนคิดว่าเป็นผลไม้กินแล้วจะสดชื่นเนาะแต่อะโวคาโดเขาจะมีลักษณะคือแบบมันๆ
ค่ะ อืม ใช
อาจจะมัน่ๆเลยครับจะมันๆจะแบบเป็นเนื้อนุ่มๆนะแล้วได้แนะนำนิดนึงคือผมอะตอนแรกที่ผมกินอะโวคาโดผมกินไม่เป็นแล้วปรากฏว่าไปกินตอนที่ยังไม่สุกโอ้โหคุณ
ค่ะ อ่า ประสบการณ์เดียวกัน
ขม ใช่ไหม
มันจะฝาดฝาดขมขมๆ แล้วมีความรู้สึกว่าเขากินกันไปได้ยังไง
แล้วติดปาก
แต่ความจริงแล้วเราเลือกรับประทานไม่ถูกเอง
อ่า ผิดนะต้องคือต้องสุกมากๆถึงกินได้นะครับถ้าเกิดรับประทานไม่สุกเนี่ยขมขมติดปากบ้วนปากยังไงอะความขมก็ไม่หายนะฮะคุณผู้ชมอ่ะตอนนี้เองนะครับในเรื่องของอะโวคาโดเนี่ยที่จังหวัดตากเขามีการเปิดเป็นเทศกาลเลยนะครับสำหรับเทศกาลอะโวคาโดไปดูกันครับว่าเทศกาลนี้มีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะครับจังหวัดตากครับเปิดเทศกาลอะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของดีจังหวัดตากครับโดยครั้งนี้เองนะครับนายสุรพลวงศ์สุขพิสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเนี่ยเขาก็เป็นประธานพิธีเปิดเทศกาลอะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนาอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับงานนี้เองเนี่ยเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของดีจังหวัดตากโดยมีนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์นายอำเภอพบพระนำหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับก็มาต้อนรับด้วยนะครับแล้วก็มีนางสาวธมนวานเจริญวงศ์พิสิทธิ์
ค่ะ ก็ไม่หายด้วย ค่ะ อืม
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททสำนักงานตากนะครับนำนักท่องเที่ยวมาร่วมโปรโมทสินค้าโปรโมทการท่องเที่ยวในพื้นที่กันด้วยนะครับ
ซึ่งทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนานะคะ ได้กล่าวว่าโครงการเทศกาลอะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนาประจำปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการนำสินค้าทางการเกษตรอะโวคาโด ตลอดจนสินค้าทางการเกษตรในพื้นที่อำเภอพบพระมาวางจำหน่ายอย่างหลากหลายค่ะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูกาลอะโวคาโด นับเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ มีคุณค่าทางอาหาร เพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกร สามารถที่จะนำไปแปรรูปได้อย่างหลากหลาย จึงได้มีการส่งเสริมพัฒนาองค์ความรู้ให้กับพี่น้องกลุ่มเกษตรกร รวมไปถึงการพัฒนาการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่ เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้เข้ามาชมแล้วก็มาจับจ่ายสินค้าทางการเกษตร พร้อมกับรับชมกิจกรรมมากมายภายในงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดอะโวคาโด การแข่งขันกีฬาชนเผ่า การชกมวยคาดเชือก การแสดงมหรสพ ประกอบกับได้มีการประดับตกแต่งภายในงาน เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว สร้างงานสร้างรายได้ เป็นการเปิดตลาดนะคะ ให้โลกรับรู้ สู่การจำหน่ายสินค้าชุมชน แล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ คือครั้งนี้เองเนี่ยเป็นการเปิดเทศกาลเพื่อให้คนได้รู้ว่าที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก และตอนนี้อะโวคาโดเริ่มออกผลผลิตแล้ว
ใช่
ยังมีไปตลอดนะครับ ยังมีแบบประมาณสักเดือนเนี่ยคืออะโวคาโดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะออกมาประมาณช่วงของอ่าหน้าฝนปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะออกผลผลิตแล้ว
ค่ะ
อันนี้เริ่มออกแล้วนะครับไม่ใช่ว่าจบงานนี้แล้วผลผลิตหมดแล้วนะ
ค่ะ
ยังมีเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นแค่เพียงแค่งานที่เพื่อให้คนรู้ว่าเอ้ยที่นี่เขามีของดีนะ
ยังมีค่ะ ค่ะ
มีอะโวคาโดอร่อยๆนะอ่ะ